ใส่ชุดนักศึกษาลาวเข้ากรุงเทพครั้งแรกในชีวิต พร้อมกับรีวิวถนนจากมหาลัยไปกรุงเทพ อยากเอาสะพานถนนที่ไทยไปไว้ในที่ลาวจังเลย และน้องเตงก็เพิ่งรู้ว่าเส้นทางในประเทศลาวบางที่ก็มีคนไทยสร้างให้ด้วย ในคลิปนี้น้องตัวเองยังได้นั่งเรืออีกด้วย ซึ่งคนไทยก็มองน้องตัวเองแปลกๆ เพราะไม่เคยเห็นชุดที่น้องเตงใส่ น้องตุ๊กถึงกับงงค่านั่งเรือโดยสารในประเทศไทย 21 บาทเอง เคยเห็นแต่อยู่ในหนัง ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับตัวเอง คือมันสวยมาก เหมือนความฝันที่เป็นจริงเลยค่ะทุกคน โอ้โห อยากเอาไปฝากพ่อฝากแม่ที่ลาวเลยค่ะ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງຕຸກຕາເດີ້. ຕອນນີ້ນ້ອງເອງກຳລັງຈະເດີນທາງຂຶ້ນລົດເມເນາະທຸกคน ເປັນຄັ້ງທີ 2 ແຕ່ວ່າຄັ້ງນີ້ຊິພິເສດແນ່ ນ້ອງເອງຈະໃສ່ຊຸດລາວເນາະທຸກຄົນ ນັ່ງລົດເມໄປກຸງເທບເບິ່ງເນາະວ່າຈະເປັນແນວໃດທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາມາຖ້າເບິ່ງກັນເນາະວ່າຄົນຈະມອງເຕງແປກໆບໍ່ ແລ້ວເຕງຈະໄປນັ່ງເຮືອອີກຄັ້ງເນາະ. ຊຶ່ງອັນນີ້ຫັ້ນມີຫຼາຍໆຄົນບອກວ່າ ເອີຍ ຢາກໃຫ້ເຕງຫັ້ນນະ ແບບລອງໃສ່ອັນນີ້ອอกໄປຂ້າງນອກເບິ່ງວ່າຄົນອື່ນຈະເບິ່ງແນວໃດ ຄົນອື່ນຈະເບິ່ງອອກບໍ່ວ່າເປັນຄົນລາວເນາະ. ແຕ່ກໍໜ້າຈະເບິ່ງອອກຢູ່ມັ້ງ ເພາະມັນມີທຸງລາວຢູ່ເນາະ. ແຕ່ຖ້າຄົນບໍ່ສັງເກດນີ້ກໍອາດຈະແບບເບິ່ງວ່າເປັນແນວໃໝ່ເລີຍເນາະ. ດຽວນ້ອງເອງຊິຣີວິວໃຫ້ທຸกคนເບິ່ງເນາະວ່າຈະເປັນແນວໃດເນາະ ໃນການເດີນທາງເນາະ ໃສ່ແບບຊຸດລາວເນາະ. ຢ້ານລືມຫຍັງເດ້ເນາະ ຮູ້ສຶກວ່າລືມໆຫຍັງນີ້ລະ ຟ້າວແຮງ. สวัสดีค่ะ ສາວມຽນມາງາມແຮງນະຄະ.
เดี๋ยวอาจารย์จะแบ่งให้ไว้ใน
สวัสดีค่ะ
เยอะแยะเลย ตั้งแต่ลูกวันนี้
ໄປແລ້ວເດີ້ ມາຖ້າເບິ່ງກັນເດີ້. ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ຍ່າງບໍ່ທັນລົດແຮງ. ຕອນນີ້ກະເປັນເວລາປະມານຊິ 4 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ ແຕ່ວ່າລົດມັນອອກ 4 ໂມງເຄິ່ງເນາະ. ນ້ອງຕຸກເອງກໍເລີຍໃຫ້ໝູ່ຫັ້ນຈອງຕົ໋ວຖ້າເນາະ ໃຫ້ໝູ່ຫັ້ນຈອງຕົ໋ວຖ້າ ແລ້ວນ້ອງກໍຊິຍ່າງໄປຂຶ້ນລົດ. ນ້ອງຂໍບອກເລີຍເດີ້ທຸกคนວ່າ ໃນການຂຶ້ນລົດເມຫັ້ນນະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນເດີ້ ທຸກຄົນ. ແລ້ວກະນ້ອງເອງກະຊິບອກທຸกคนເດີ້ເນາະວ່າ ຂຶ້ນລົດເມນະບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນຈັກບາດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເສຍເงิນຈັກກີບເລີຍເດີ້. ແລ້ວນ້ອງເອງກະແບບ ເພິ່ນເປັນລົດຮັບສົ່ງມະຫາໄລຫຍັງຊີ້ນະ. ເຮີ້ຍ ທໍ້. ແລະຕອນນີ້ເອງນ້ອງກໍຂຶ້ນມາລົດແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກໍຄື
พอคนขึ้นรถเต็มแล้วนะคะ ก็เตรียมออกเดินทางได้เลยค่ะ ไม่มีการเสียเงินแต่อย่างใดเลยนะคะ นั่งฟรีถึงกรุงเทพเลยค่ะ ถ้าเรานั่งรถแท็กซี่ไปก็จะประมาณ 500 บาทถึง 600 บาทเลยทีเดียว ขอบอกเลยว่าการเรียนมหาลัยที่นี่นะคะ โคตรดีเลยค่ะทุกคน ค่ารถไม่ได้เสียแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ มีรถรับส่งนิสิตแล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ หอพักของพระสงฆ์ในมหาลัยคือโคตรถูกเลยอะทุกคน ค่าหอพักในมหาลัยก็จะถูกนะคะ แต่ถ้าเป็นข้างนอกก็จะแอบแพงค่ะ เดินทางลองนั่งรถเมล์ใส่ชุดลาวเข้ากรุงเทพครั้งแรกกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเพื่อนไม่สะดวกออกคลิปด้วยเด้อ เพื่อนไม่เข้า ไอ้เราก็ไม่บังคับเด้อทุกคน แล้ววันนี้น้องเตงก็จะมารีวิวถนนหนทางจากมหาลัย มจร มากรุงเทพมหานครนะคะ ว่าจะเป็นยังไง รถเมล์ที่น้องเตงนั่งสะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคน ได้ลมรับลมชมวิวมากๆเลยค่ะ ลมก็จะพัดหน้าน้องเตงวนไปวนมาด้วยค่ะทุกคน ผมแห้งบ่ได้สระหัวอยู่เนาะ พี่น้องทางฝั่งลาวก็ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกเรียนมหาลัยประเทศไทยนะคะ ทำไมถึงเลือกเรียนต่อประเทศไทย ทำไมไม่ไปเรียนต่อที่ลาวหรือประเทศเวียดนามหรือประเทศอื่นๆนะคะ ทำไมถึงเลือกประเทศไทย ขอตอบเลยนะคะว่านี่เป็นความชอบของบุคคลเด้อค่ะทุกคน สำหรับน้องเตงนะคะ การเรียนที่ประเทศไทย 1 ระบบการศึกษาดี 2 เรียนจบมาหางานทำง่าย 3 หาเงินเดือนง่ายนั่นเองค่ะ เอ้ย พูดผิด ได้เงินเดือนเยอะนั่นเองค่ะ แล้วน้องเตงขอบอกเลยนะคะ ว่าคนลาวเรียนที่มหาลัยนี้จบกันไปเยอะแล้วค่ะทุกคน บางคนก็ทำงานในมหาลัย บางคนก็ทำงานที่ข้างนอก บางคนก็กลับไปทำงานทำธุรกิจที่ประเทศลาวกันค่ะ โอ้โห ถนนหนทางของประเทศไทยนะคะ สร้างใหม่ตลอดเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตรงจุดนี้เพิ่นจะสร้างเส้นทางรถไฟหรือว่าเส้นทางด่วน อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่เพิ่นกำลังสร้างค่ะ ขอบอกเลยนะทุกคนว่าถนนหนทางของประเทศไทยคือดีแฮงดีหลายนะคะทุกคน โอ้โห เพิ่นสร้างใหม่ตลอดเลยค่ะ ถนนหนทางแน่นหนาดีอีหลีนะคะทุกคน หลายปีผ่านไปถนนหนทางก็ยังมีคุณภาพดีคือเก่าค่ะ อันนี้นะคะน้องเตงก็ไม่แปลกใจหรอกนะคะ ว่าทำไมคนลาวถึงชอบพูดถึงประเทศไทยกัน โอ้โห ก็ดูสิคะทุกคน พัฒนามาไกลขนาดนี้ ใครๆประเทศไหนก็พูดถึงกันเยอะแยะมากมายกันเลยค่ะ และการสร้างถนนที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ใช้แรงงานคนอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะ มีเครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามานำใช้ค่ะทุกคน คนไทยนี่เก่งมากเลยค่ะ หัวคิดคือดีมาก ทำเร็วทนทานด้วยนะคะ และการสัญจรของประเทศไทยนะคะ โอ้ย คนลาวถามกันเข้ามาเยอะเยอะเลยว่าเป็นยังไงบ้างน้องตุ๊ก มาเฮียนอยู่ประเทศไทย การสัญจรของประเทศไทยนั่นดีอยู่บ่ แต่น้องเตงขอบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยนั้นมีรถเยอะก็จริงค่ะ ถนนหนทางก็คือดีนะคะ มีหลายเลน มีหกเจ็ดเลนก็ว่ากันไปค่ะทุกคน และการสัญจรของประเทศไทยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่มะยมมะแยะเด้อจ้า ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยนั้นติดอันดับโลกของคนที่ชอบพูดถึงนะคะ โอ้โห ไม่คิดเลยว่าประเทศไทยนั้นจะติดอันดับโลกได้เยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้น้องเตงเพิ่งเห็นเพิ่นลงข่าวนะคะ น้องเตงติดตามข่าวช่องไทยช่องหนึ่งนะคะ ที่ชอบพูดถึงการพัฒนาของประเทศไทยนะคะ แล้วน้องเตงก็เลยรู้ว่าประเทศไทยนั้นมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว คนไทยนั้นหากินเก่งมากๆเลยนะคะทุกคน ขนาดตอนกลางคืนเขาเพิ่นก็ยังหาเด้อค่ะ ส่วนมากทำงานตอนกลางคืนก็จะเป็นการส่งของนะคะ ส่งของจากจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้นะคะทุกคน แต่บ่ต้องห่วงเลยค่ะทุกคน ความปลอดภัยในประเทศไทยนั้นมีสูงแฮงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนกลางคืนที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีไฟสว่างตลอดเลยนะคะ ส่วนรถเมล์นะคะ ไผลงไสนะคะ ก็สามารถบอกได้นะคะ แล้วเพิ่นก็จะจอดรถให้ลงเดินทางต่อไปที่วัดได้เลยค่ะ รถเมล์นะคะ ก็จะจอดเป็นจุดเป็นจุดนะคะ ให้กับ นิสิตได้ลงนั่นเองค่ะ ถ้าถึงตอน 6 โมงเย็นนะคะ ไฟตามถนนหนทางก็จะเปิดแบบอัตโนมัติเลยค่ะ พอถึงตอนเช้าตอน 6 โมงนะคะ ไฟก็จะปิดอัตโนมัติเลยค่ะ โอ้โห พูดผิดจนได้ ว้าว ทุกคน น้องเตงลืมบอกทุกคนไปนะคะว่าในประเทศไทยนะคะ โรงงานเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็คนลาวมาทำงานที่ประเทศไทยในโรงงานนี่เยอะมากจริงๆเลยนะคะ คนลาวแล้วก็คนประเทศเมียนมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคน ค่าแรงของคนลาวนะคะ ก็ได้เท่าเทียมกับคนไทยด้วยนะคะ คนไทยนะคะไม่เคยเอาเปรียบคนลาวเลยค่ะทุกคน แล้วก็ค่าแรงหรือว่าการที่คนลาวเข้ามาในประเทศไทยนะคะ มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยปทุม จังหวัดปทุมธานีเด้อค่ะทุกคน ซึ่งมหาลัยนี้น้องเตงก็ยังไม่เคยเข้าไปนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะข้างใน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะน้องเตงก็จะมาตอบคำถามอย่างจริงจังแล้วค่ะ ก็มีหลายๆคนนะคะถามน้องเตงเข้ามานะคะ จาก สปป.ลาว แล้วก็คนไทยด้วยนะคะว่าน้องตุ๊กเองการใช้ชีวิตเป็นยังไงนะคะ โอเคไหม สะดวกสบายไหมนะคะ มีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าให้ FC ฟังบ้างก็สามารถเล่าได้นะคะ ก็น้องเตงขอบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าในการที่น้องเตงนั้นมาเรียนในประเทศไทยนะคะ น้องเตงรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็คนไทยก็ใจดีด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็เจอแต่ FC นะคะ ก็ทำให้น้องเตงนั้นรู้สึกว่าประเทศไทยเหมือนประเทศของตัวเองเลยนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ชีวิตที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็สินค้าในประเทศไทยก็ไม่แพงด้วยนะคะ และการเรียนในประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ บางคนก็กลัวว่าการมาเรียนที่ประเทศไทยนั้นนะคะ กลัวเสียเงินเยอะใช่ไหมคะ ว่าจะใช้เงินเยอะมากแค่ไหนนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าเรารู้จักประหยัดนะคะ ถ้าเราไม่เที่ยวนะคะ ไม่มาเลเกเมานะคะ เราก็จะใช้เงินไม่เยอะนะคะ สำหรับน้องเตงก็เดือนหนึ่งสำหรับค่าอยู่ค่ากินของน้องเตงนะคะ ก็ไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ ค่าห้องก็เดือนละ 1,500 นะคะ หารครึ่งกับพี่ปูนะคะ หรือว่ารูมเมทที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ และส่วนมากน้องเตงก็จะทำอาหารกินที่ห้องนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะทุกคน เพราะว่าหนึ่งมาการทำอาหารกินที่ห้องนะคะ เราก็จะทำอาหารที่เราอยากกินตามใจได้ค่ะ รสชาติแบบไหนสามารถทำได้ และอีกอย่างก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ การที่เราอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าคิดว่ามันง่ายมันก็ง่ายค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันยากก็ยากค่ะ แล้วก็จะมาตอบอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่คนลาวถามเข้ามาว่าเรียนในมหาลัยที่น้องเตงเรียนนั้นเรียนจบยากไหมนะคะ เรียนยากไหมนะคะ ถามว่าเรียนยากไหมนะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องการแบบเป็นคำพูดของเราเองนั่นแหละค่ะ ถ้าเราบอกว่ามันเรียนยากมันก็จะยาก ถ้าเราบอกว่ามันเรียนง่ายมันก็จะง่าย และการที่ว่าเรียนจบยากหรือไม่ยากนะคะ อันนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ถ้าหากว่าเราเรียนแบบเราไม่ดูหนังสือ ไม่อ่านหนังสือ ไม่สนใจ ไม่อยากร่ำเรียนนะคะ เราก็จะ สอบยากค่ะ เราก็จะมีสิทธิ์น้อยนะคะที่จะผ่านนะคะ แต่ถ้าเราอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ มันก็ผ่านแน่นอนค่ะ เรื่องนี้เรื่องจริงนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเรานั้นจะใส่ใจกับบทเรียน หรือว่าการเรียนมากแค่ไหนนะคะ และตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้าถึงกรุงเทพมหานครแล้วจ้า ก็คือรถเริ่มเยอะแล้วนะคะ และอีกอย่างช่วงนี้ก็เป็นเวลาช่วงคนเลิกงานด้วยนะคะ รถก็จะเยอะเป็นพิเศษ และขอบอกเลยนะคะว่าวัดในกรุงเทพนั้นคือเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ เอาจริงๆนะคะ ทุกคน ถ้าให้น้องเตงเข้ามาในกรุงเทพคนเดียวนะคะ น้องเตงขอบอกเลยว่าน้องเตงนั้นหลงทางแน่ๆ เพราะว่าเส้นทางในกรุงเทพนั้นซับซ้อนมาก และผู้คนก็เยอะด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย และตอนเย็นนะคะ ก็มีตลาดเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน โอ้โห แล้วก็คนเยอะมากด้วยนะคะ แล้วก็มีรถโดยสารที่เยอะมาก และขอบอกเลยนะคะว่าใครนะคะที่แบบเข้ามาในกรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็ตามนะคะ เรื่องตกรถนี้อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ เพราะว่าในประเทศไทยนั้นมีรถโดยสารเยอะมาก และตอนนี้น้องเตงก็ได้ลงรถแล้วเด้อ เดี๋ยวจะนั่งขึ้นเรือนะคะ ทีนี้ก็จะได้ถ่ายแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนน้องລົງລົດມາ ຄົນກໍເບິ່ງນ້ອງແປກໆເນາະ ວ່າ ນ້ອງຄືແຕ່ງໂຕແນວນີ້ ຊິວ່າແຫຼະ ອັນນີ້ກໍເຂົ້າໃຈຢູ່. ອັນນີ້ກໍເປັນພະທີ່ມາຈາກ ສປປ ລາວ ເພິ່ນກໍມາຮຽນຢູ່ໄທຄືກັນເນາະ. ມາຈາກແຂວງໃດນະຄະ?
ຈຳປາສັກ.
ຈຳປາສັກ ເມືອງປາກເຊເນາະ. ມາຢູ່ໄທ ມາຢູ່ໄທນີ້ຈັກປີແລ້ວ?
ກຳລັງໄດ້ເດືອນໜຶ່ງຈ້າ.
ອໍ ກຳລັງໄດ້ເດືອນໜຶ່ງເນາະ.
ຄັບ.
ມາຢູ່ໄທຈັກປີແລ້ວ?
ໄດ້ເດືອນດຽວ.
ຄືຮຽນມາຫຼາຍເທີມແລ້ວຫັ້ນນະ?
ມາຮຽນໄດ້ເດືອນກວ່າແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ປິດແລ້ວເດີຄັບ ປິດແລ້ວເດີຄັບ.
ນ້ອງເຕງຊິໄດ້ຂຶ້ນເຮືອອີກແລ້ວ ຮູ້ສຶກດີໃຈຂະໜາດເລີຍ ເພາະວ່ານັ່ງເຮືອນະຄັກແຮງ ແລ້ວກະເຫັນວິວບັນຍາກາດ ແບບວິວບັນຍາກາດຫັ້ນນະ ໂຄດງາມທີ່ສຸດໃນໂລກທີ່ແບບເຄີຍເຫັນມາເລີຍເນາະ. ເພາະວ່ານ້ອງເອງຫັ້ນນະບໍ່ເຄີຍເຫັນ ແລ້ວພໍນ້ອງເຕງບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ພໍໄດ້ມາເຫັນແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າ ປາດ ມັນແບບດີແຮງ ມັນຄັກແຮງຊີ້ນະເນາະ. ແບບມັນແປກຕານະທຸກຄົນ ແລ້ວມັນກະງາມດີເນາະ ແບບເຫັນສະພານແດ່ ແລ້ວກະເຫັນແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາແດ່ເນາະ. ແລ້ວກະໃນກຸງເທບຫັ້ນນະ ມີວັດຫຼາຍແຮງ ແລ້ວເຕງຄັນໄດ້ມາກຸງເທບເທື່ອໃດກະສັບສົນເນາະ ຄົນກະຫຼາຍ ລົດກະຫຼາຍເນາະ ຫຼາຍແຮງ. ນີ້ກຳລັງຍ່າງຊິໄປຂຶ້ນເຮືອເນາະ ກະຍ່າງຜ່ານໃຕ້ສະພານເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຄືສະພານອີ່ຫຍັງ ໜ້າຈະເປັນທາງລົດແຫຼະ. ສະພານຫຍັງເກາະ ພະປິ່ນເກົ້າ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂຮງຮຽນອີ່ຫຍັງນະ ລັດສະຫິຕາລາມ ລາມ. ໃຊ້ເວລາຈາກການລົງລົດເມມາ ແລ້ວກໍມາຂຶ້ນທ່ານ້ຳນີ້ນະ ບໍ່ດົນເລີຍເດີທຸກຄົນ ກໍຄືແປັບໆເອງເນາະ. ກະ ຍ່າງຫອບໆ ເພາະວ່າຟ້າວຍ່າງເນາະ. ປ້າ ຝົນຕົກນະທຸກຄົນ ນ້ຳຂຶ້ນແຮງ ໂອ້ຍ ນ້ຳຊັດແຮງ ເປັນຕາຢ້ານ. ว้าว สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ ป๊าด ຝົນຕົກຫາກະເຊົາເນາະ. ພຸ້ນນະ ນ້ຳຂຶ້ນແຮງຄັກຂະໜາດເລີຍ. ໂຫ ຂີ້ເຫຍື້ອຫຼายแท้ น้ำขึ้นแฮงขนาดเลย
สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือบ่เนาะค่ะ แต่ขอบอกเลยว่าตรงนี้น้องเตงเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 นะคะทุกคน โอ้โห แล้วคนก็มองน้องเตงแปลกๆ มากเลยนะคะ ว่า เอ้ย เป็นใครเนาะนะคะ แล้วน้องเตงก็ใส่ผ้าซิ่นแบบนักศึกษาลาวด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยนะคะ เผื่อคนตกน้ำ หรือว่ามีเจ้าหน้าที่คอยบอกถนนหนทาง เอ้ย คอยบอกว่าจะขึ้นเรือคันไหนไปไหนนั่นเองค่ะ
กับเรือธรรมดา
อ๋อ
เรือธรรมดาจะเป็นธงส้ม
เรือธรรมดาจะเป็นธงส้ม ธงส้มจะคือไปทางนู้น ถ้าเป็นสีเขียวเป็นเรือ อันนี้เขาเรียกเรืออะไรนะคะ
เรือไฟฟ้า
อันนี้เรือไฟฟ้า ธงเขียวก็คือจะวนกลับ ถ้าเป็นม่วงก็คือจะไป อ๋อ งงเหมือนกันเด้อ
เรือคันนี้นะคะก็จะเป็นเรือไฟฟ้านะคะทุกคน ราคาก็จะแพงกว่าเรือธรรมดาที่น้องเตงจะขึ้นนั่นเองค่ะ การขึ้นเรือนะคะก็ต้องดูสีธงด้วยเด้อ
โอเค เดี๋ยวน้องกะสิพากันขึ้นเฮือแล้วเด้อ หม่องนี้ก็แบบมีหม่องนั่งกินอีหยังชมวิว แล้วกะคนก็คือแบบหลายแฮงเนาะ แบบคนมานั่งกินอีหยังชมวิวซี้นะ แล้วน้องเองก็สิมายืนถ่าอยู่หน้านี้เลย
และในตอนนี้นะคะน้องเตงก็ได้มายืนรอขึ้นเรือนะคะ เพราะเรือใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ น้องเตงก็เวลาขึ้นทีไรก็รู้สึกเสียวๆ ทุกทีนะคะ กลัวตกน้ำมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เรือก็มาถึงแล้วค่ะ แล้วพี่คนเมื่อกี้นะคะ โดดเอาเชือกมาแขวนไว้ตรงนี้นะคะ พี่เขาเก่งมากเลย แบบไม่กลัวตกเลยนะคะ แล้วก็มีคนคอยดูแลด้วยนะคะ ว่าไปไหนมาไหนพี่เขาก็จะแนะนำบอกนะคะ ว่าต้องนั่งเรือคันนั้นนะ ธงสีนี้นะ และขอบอกเลยว่าคนเยอะมากนะคะทุกคน แล้วโอ้โห นักท่องเที่ยวในประเทศไทยมาลึกคึกนองอีหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าไหนก็ตามนะคะ น้องเตงเห็นเยอะมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวต่างประเทศ คนจีน เกาหลี ฝรั่งนะคะ มาเที่ยวประเทศไทย โอ้ และตอนนี้นะคะ เรือก็เริ่มออกแล้วนะคะ ซึ่งน้องเตงก็ได้ยืนนะคะ เพราะว่าที่นั่งนั้นคนเต็มหมดเลย ไม่รู้จะนั่งจุดไหนดีนะคะ และค่าเรือนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 21 บาทเลยค่ะทุกคน ก็คือ 21 บาทนั่นเองค่ะ และสะพานตรงที่ไกลๆ อ่ะทุกคน น้องเตงเคยเห็นแต่ในข่าว แล้วก็เคยดูในทีวีนะคะ เคยดูแต่ในละคร แล้วก็ไม่คิดว่าเตงจะได้มาเข้าใกล้ขนาดนี้ คือมันใหญ่มากเลยทุกคน ในกล้องอาจจะดูว่ามันเล็กๆ นะคะ แต่ความเป็นจริงคือมันใหญ่มาก และตอนนี้ตะเว็นก็กำลังจะตกนะคะ โห บรรยากาศแบบน้องเตงชอบมากเลยทุกคน ในการนั่งเรือคือมันได้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ เลยนะคะ และการนั่งเรือนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะตกเลยนะคะ เพราะมีที่จับให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่กันให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีคนคอยดูแลด้วยนั่นเองค่ะ น้องเตงคิดไว้นะคะ ถ้าหากว่าพาแม่คูณมาประเทศไทยนะคะ น้องเตงจะพาแม่มานั่งเรือคันนี้แหละค่ะ แล้วก็จะพาแม่มาดูสะพานนี้ด้วยนะคะ เพราะแม่อยากเห็นมากๆ แม่คูณอยากเห็นมาก แล้วก็การเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะ ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะ ที่แนะนำค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ว่าไปตรงจุดนั้นตรงจุดนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่บอกนะคะ แม่คูณก็บอกนะคะว่า อุ๊ย อยากมีโอกาสนะคะ มาเที่ยวกรุงเทพของประเทศไทยนะคะ เห็นแต่ในคลิปของน้องตุ๊กนะคะ เห็นแต่ในข่าว เห็นแต่ในทีวีนะคะ อยากมาเห็นจริงๆ บ้างว่ามันเป็นยังไงนะคะ เจริญอย่างที่เขาว่าจริงไหม สวยอย่างที่เขาว่าจริงไหม และนี่ก็คือความฝันของคนบ้านนอกใน สปป.ลาวนะคะ อยากจะมาเห็นกรุงเทพของประเทศไทยนั่นเองค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาต้องลึกมากแน่ๆ เลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากๆ เลยนะคะ ใช้ในการขนของนะคะ ทางน้ำก็ได้ ทางบกก็ได้ ในบนเรือนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่สุดหล่อนะคะ คอยดูแลนั่นเองค่ะ แต่น้องเตงก็ยังกลัวเหมือนเดิมนะคะ มือก็จะเกาะราวเหล็กไว้เด้อ กลัวมันตกนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่เวลาเขาจอดเรือนะทุกคน คือมันจะกระตุกแรงมากเลย น้องเตงก็กลัวตกเรือ น้องตุ๊กเองนะคะ แอบกลัวมากเลยนะคะ ใครที่แบบปลูกบ้านอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะคะ ไม่กลัวหรือบ่ เวลาแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้น มันจะไม่ท่วมบ้านบ่คะทุกคน แล้วบ้านมันจะไม่พังเหรอคะ ไม้มันสิบ่โดกบ่น้อ น้องเตงก็แอบๆ เป็นห่วงเหมือนกันนะคะเนี่ย กลัวเวลาที่ฝนตกแล้วน้ำมันขึ้นนะคะ ส่วนสะพานตรงนี้นะคะ น้องเตงไม่รู้นะคะว่ามันคือสะพานอะไรนะคะ มีชื่อว่ายังไงนะคะ แต่ว่าเป็นสะพานที่แบบดูแล้วแน่นหนาดีมากๆ เลยค่ะทุกคน อ๋อ นี่ไงเขียนไว้อยู่ สะพานกรุงธนนะคะ สะพานกรุงธน โอ้โห ดูสะพานดูแน่นหนาดีมาก สรุปแล้วสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในประเทศไทยมีกี่ที่กันแน่อะทุกคน คือทำไมเห็นบ่อยจัง และแต่ละสะพานที่เห็นก็คือมีแต่สะพานสวยๆ นะคะ การเดินทางทางเรือนะคะ ก็จะถูกกว่าทางบกเด้อค่ะทุกคน แต่สำหรับน้องเตงนะคะ ก็จะชอบการเดินทางทางเรือมากกว่าค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วิวสวยๆ ด้วยนะคะ เรือนะคะก็จะจอดรับคนเป็นจุดเป็นจุดนะคะ โอ้โห อยู่ประเทศไทยมันดีแบบนี้นี่เองค่ะ ถึงว่าล่ะคนลาวมาอยู่ที่ไทยแล้วไม่อยากกลับบ้านเลย เพราะมันดีแบบนี้นี่เอง การเดินทางนี่แหละคือสิ่งสำคัญนะคะ สะดวกสบายเกิน ก็ถึงว่าละคนลาวมาทำงานที่ไทยไม่อยากกลับซ่องกลับบ้านนะคะ โอ้โห มันดีแบบนี้นี่เอง คนไทยก็ใจดีกับคนลาวจริงๆเลยนะคะ คนลาวมาทำงานที่ประเทศไทยนะคะ มีเงินได้เงินเดือนเยอะ แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ด้วยทางที่ลาวนะคะ คนลาวทำงานที่ไทยเรียนจบมานะคะ เป็นครูสอนในมหาลัยก็มี คนทำงานที่ไทยก็มีเยอะแยะมากมายเลย โอ้โห คนลาวนี่ก็เก่งจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่น้องเตงขี่เรือมานะคะ น้องเตงก็เห็นว่า โอ้โห สะพานนี้เป็นสะพานที่ 3 แล้ว เพิ่นกำลังสร้างนะคะทุกคน ป๊าด เพิ่นคือสร้างสะพานเสร็จเร็วแท้ทุกคน วันนั้นที่น้องเตงมาสะพานสร้างได้นิดเดียวเอง พอมาวันนี้อีกที โอ้โห สร้างใกล้จะเสร็จแล้ว ตรงที่น้องเตงลงก็เป็นวัดแก้วฟ้านะคะ
ແລ້ວຕອນນີ້ນ້ອງເຕງກໍຢູ່ທີ່ວັດແກ້ວຟ້າຈຸລາມະນີເດີເນາະ. ແລ້ວຕອນນີ້ນ້ອງເອງກໍກຳລັງຊິຍ່າງໄປເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ຍ ວັດແກ້ວຟ້ານີ້ງາມແຮງເລີຍ ແກ້ວນະ ແມ່ນບໍ່? ວັດຫຍັງ ຖືກຢູ່ບໍ່ເນາະ? ມີຍັກອີກເດີ. ວັດແກ້ວຟ້າກໍຈະໃກ້ໆກັບລາຊະສະພາໃໝ່ເນາະ. ວັດນີ້ກະຄົນມາເຮັດບຸນຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນເນາະ, ຄົນມາເຮັດບຸນຫຼາຍເນາະ. ວັດແກ້ວຟ້າ ແລ້ວກະວັດແກ້ວຟ້າຈຸລາມະນີນະຄະ ກັບອີ່ຫຍັງເກາະ ກັບລາຊະສະພາໃໝ່ນະຄະທຸກຄົນ. ແລ້ວກະວັດໃໝ່ຫ້ອງສິນນີ້ຈະແບບຢູ່ລອບໆວົງກົມເລີຍເນາະ. ດີເດ້ ແບບຕິດກັບແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາເລີຍນະ ສຸດຍອດເລີຍ. ເປັນການຂີ່ເຮືອທີ່ແບບໂຄດມ່ວນຂະໜາດເລີຍ ແລ້ວກະໄດ້ວິວບັນຍາກາດທີ່ດີແຮງ ແລ້ວກະຄ່າລົດຄ່າເຮືອນະ ມັນແລ້ວແຕ່ບາງເຮືອເດີ ເຮືອບາງຄັນ ບາງຄັນກໍ 16 ບາດ ບາງຄັນກໍ 21 22 บาทเนาะ ແລ້ວກະບາງຄັນກໍຊິເສຍແພງເນາະ ແບບຄັນແບບລົດໄຟຟ້າກໍຊິເສຍແພງແດ່. ແລ້ວກະລາຊະສະພາໃໝ່ ນ້ອງເອງ ນ້ອງເຕງບໍ່ໄດ້ເຄີຍຂຶ້ນໄປຈັກເທື່ອ ແຕ່ຢາກຮູ້ຄືກັນວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດເນາະ ໄອ້ທີ່ວ່າລາຊະສະພາໃໝ່ທີ່ຢູ່ພຸ້ນ. ອັນນີ້ລາຊະສະພາໃໝ່ ນ້ອງເອງຍັງບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນໄປຈັກເທື່ອເນາະ.